เอาเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป ไปดูนะครับว่า ระบบของรถคันนี้นี่เขาทำงานกันยังไงนะครับผม อันนี้สอบถามนะครับผมถ้าน้ำหนักประมาณเก้าสิบโลนี่ รถจะจมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่จมเราก็ขึ้นได้นะครับผมนะ อันนี้เราอยู่บนเจ้า เครื่องฉีดยาแล้วครับผม บริเวณนั่งก็ ประมาณนี้ครับ ไม่ต่างอะไรจากรถเกี่ยวข้าวเนาะ <laughs> อันนี้มีระบบอะไรบ้างพี่ อันนี้ช่วงล่างเนาะตัวเดิน ฝั่งนู้นก็
จะมีระบบตัด
ระบบขึ้นลง คอปาก อ๋อแล้วก็ระบบฉีด
ฉีด
ใช่ไหม
แล้วก็ตัดตัดข้าว
อ๋อ ตัดข้าว
แล้วก็หว่านปุ๋ย
อะไรนะ
แล้วก็หว่านปุ๋ยครับ
หว่านปุ๋ย อ๋อนี่ครับอันนี้ก็ อ่า ใช้ถังกี่ลิตรครับผม
เท่าไหร่สามร้อยสามสามร้อยกว่าลิตรครับ
สามร้อยกว่าลิตร ใช้เครื่องยนต์คูโบต้าเนาะสี่สูบ เออ ป๋าจะจมไหมนี่ ถ้าจะนั่งไว้ด้วยนี่จมไหม
ไม่จบแล้ว
ไม่จมนะ <laughs> อ๋อแล้วก็ใช้เอ่อ ปั๊มเป็นปั๊มของอะไรครับ
ตัวไหนครับ
ปั๊มปั๊มไฮดรอลิกอ่ะ เนี่ย
โอ้ไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ปั๊มยี่ห้ออะไรเนี่ย
ลองดูเอาเองแล้วกัน
อ๋อ ใครทราบคอมเมนต์ก็ได้ครับ
น่าจะเบอร์สิบแปดหรือเปล่า
อันนี้ใช้ยาอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ย
บำบำรุงต้นข้าวใช่ไหม
อันนี้
เป็นฮอร์โมนบ่
ยาฆ่าหญ้าฉีดบางๆครับ
อ๋อบางๆเนาะอ๋อ นี่ครับยา
อันนี้พวก ฮอร์โมนบำรุงต้นข้าวเห็นเขาว่าใช้ดีไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ฮอร์โมนบำรุงต้นข้าว ลองใช้ดูนะครับ
ลองดู
อืม เครื่องยนต์แล้วก็หม้อน้ำโอ้หม้อน้ำใหญ่อะ แล้วก็มีชุดปั๊มฉีดนะครับ แล้ว
ทีมเลือกขวดเดียวเองเหรอ ยาน่ะ เอาไว้พอสองบิงนี่หรอกเพราะยามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่า เสียงนิ่มนวลครับตัวนี้เครื่อง แค่นี้ก็แรงเหลืออยู่เนาะ สี่สูบ
ครับ
ถ้าใช้มากกว่านี้ก็เปลือง แต่ตอนนี้อัตราเร่งก็ไม่มีโหลดไม่มี
ใส่ตัดข้าวก็ใส่สามสูบนะครับ
ตัดข้าวสามสูบของคนอื่นนะ
แถวของพวกแถวกลางที่เขาตัดข้าวอย่างเดียว
อ๋อ แต่นี้เราใช้สี่สูบเลย
แต่แต่ของอู่นี้มันเป็น เห็นเจ้าของก็บอกว่ามาตรฐานเดียวไงครับ
มาตรฐานเนาะ
ใช่แต่บางคนต้องเอาเครื่อง
อ๋อ ครับ
สูบเดียวไอ้คูปต้าให้ก็ได้
ครับ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นปุ๋ยน้ำพวกปุ๋ยเกล็ดเนี่ยครับ
ปุ๋ย อ๋อ
บำรุงต้นข้าว
บำรุงต้นข้าว
ครับ
ปีนี้น่าจะข้าวงามนะเนี่ยในระบบฉีดใหม่เนี่ยครับ
ปีนี้ข้าวงาม
เออ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหรอ
ยัง
เนี่ยงามแล้วเนี่ยหญ้าก็ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สวย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมาตัดใบข้าวครับเดี๋ยวเรามาเข้ามาดูกันอาทิตย์หน้า
ครับ
<laughs> มาดูเครื่องตัดใบข้าวได้ด้วยหว่านปุ๋ยหว่านข้าวได้ไหม
หว่านปุ๋ยหว่านข้าว
ก็ได้เนาะ
ได้ได้ ครบจบ
ครบเลย
ครบเลย
แต่เกี่ยวข้าวไม่ได้นะ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวรถที่บ้านก็มี
มีที่บ้านแล้วเนาะเออ
คือรับจบในนาข้าวเลยครับ
รับจบเลยนะ
ใช่ โทรมาเบอร์ผมที่เดียวก็
นี่เสียยอด อ่า
จบในนาข้าวเลย
เออสุดยอดครับ ตัวนี้ฉีดได้ประมาณกี่ไร่เนี่ย
ครั้งนี้ประมาณ ยังไม่กะเลยประมาณหกไร่เจ็ดไร่มั้ง
ครั้งหนึ่งนี่นะ
น่าจะ
เราก็ผสมน้ำไปด้วยเหรอ
ใช่หมดแล้วก็จอดแล้วก็หย่อนปั๊มแล้วก็
อ๋อ อ่ะ
อ่ะดีเปิดดูดิ กวนยาก่อน
บนอ๋อ
ให้มันเข้ากันก่อน
ผสมยาด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพราะปั๊มมันทำงานแล้วมันจะ
อ๋อมันมีระบบวนยาด้วยครับ โอ้ดี
เดี๋ยวลองดูผมก็มือใหม่เหมือนกันครั้งแรกนะนี่เออ
มือใหม่เนาะครั้งแรกก็มาลองงานเหมือนกัน
ใช่ยังทำไม่เป็นเลย
อ๋อ
ครั้งแรกในชีวิต สองคนนี่แหละ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เคยเคยขึ้นแต่รถเกี่ยว
อืมลองลองงานลองงานลองดู
ใช่
แต่ก็อาจไม่น่ายากเนาะ
ไม่น่ายาก
ไม่น่าจะยากครับ
จับง่าย
อืม
ได้ยัง นะ
อ่าเราก็จะมีชุดแหวกข้าวด้วยครับผม นี่
นี่พลิกไปเร็วๆนะจะมีผมบางเอา ไปไม่ซื้อ
หลายคนก็สงสัยว่ามันจะเหยียบข้าวหรือเปล่านะ มันก็จะแหวกข้าวออกมาครับผมถือว่า ไม่เหยียบข้าวมากๆนะครับ นี่ โอ้นิ่มมากครับ เหมือนนั่งรถเกี่ยวเลย แทบจะสบายกับรถเกี่ยวด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ระบบฉีดก็ทำงานแล้วครับผม
บ้านเราก็เสียพื้นมันเรียงอะครับ
เนาะ
เออเราเวลาตัดเวลาเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบ
ครับ ครับ ประมาณนี้เลยครับ
อันนี้ไม่ค่อยมีหญ้าก็เลยเปิดยามาฟาง
อ่าใช่ใช่ <laughs> เป็นคันแรกของคนบุรีรัมย์ครับผม ส่วนน้อยที่จะเจอเครื่องจักรประเภทนี้ฮะ เครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยทำงานหนักเท่าไหร่นะ เออ เครื่องยนต์ก็เดินไปเรื่อยๆครับ
ร้ายอะไร
เก่งหลายนิดเดียว
ไป
ชุดแขนค่อนข้างยาวครับผม ข้างหนึ่งก็ประมาณ อ่า สิบเมตร หลายคนก็ไม่เคยเห็นครับผม ฝั่งนี้ก็จะควบคุมอะไรนะ ชุดแขนใช่ไหม
อันนี้
ขึ้นลง
อันนี้แขนขึ้นลง
อ๋อ
อันโน้นน่าจะตัวหวานข้าวอะครับข้าว
ส่วนข้าวครับ
ตัวโน้นตัวแหวก
การฉีดเนี่ยสามารถปรับระดับความ ความมากน้อยได้ใช่ไหม
ได้ได้ ให้มันออก
อ๋อแรงดัน
ใช่ใช่ให้มันออกยาเยอะยาน้อยเงี้ย
ต่ำสูงเนาะ ยาเยอะยาน้อย
ผมปล่อยน้อยเพราะว่าข้าวมันไม่ค่อยมีหญ้า
ตามแล้ว อ๋อครับ เครื่องยนต์สี่สูบครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นชุดหว่านข้าวนะครับผม วันนี้ก็หมดตัว ตัวปั๊มครับตัวปั๊ม ครับช่วงล่างตัวเดินนะครับผม โดยมากก็จะเป็นพื้นสแตนเลสทั้งหมดเลยครับ เนาะ จะไม่จะไม่ค่อยมีมีมีเหล็กเท่าไหร่
เลทหมดเลยครับ
เลสหมดเลยทั้งโครงสร้างทั้งอะไรเป็นเลสทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าเครื่องพ่นยาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีสารเคมีพอสมควรนะครับ
มันอาจจะเป็นรถแล้วแล้วแล้ว แล้วเดินเดินมาวันนั้นเนี่ยว่าอะไร
ไอ้ตัวนี้วาล์วเอ่อห้าวาล์วนี่มีอะไรบ้าง
ใช่มันมันเป็นห้าท่อนไงครับ หมายถึงไอ้นู่นท่อนหนึ่งสองข้างหน้าสามสี่ห้า
อ๋อ อ๋อแยกกันเนาะ
ใช่
ห้าท่อน
เวลาฉีดหน้าแถวบ้านผมจะถอดแขนออกเมื่อวานก็ถอดแขนซ้ายขวาออก
อ๋อให้สั้นลง
เพราะว่ามันยาวไปไงเวลานี้มันเทอะทะเทอะทะเรา
ยาวไป ถ้าเป็นนาบิ้งเล็กๆก็
ใช่มันวิ่งเล็กๆนั่นแหละ
พับขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่
อืม ตัวนี้ก็สามารถแยกได้นะครับผม กรณีว่านาแปลงเล็ก เราก็จะพับมาให้สั้นลง ถ้านาแปลงใหญ่ก็ เต็มอัตราเลยเต็มสูตรเลย นี่อันนี้ก็ปิดเปิด ระบบ จ่ายยาจ่าย ชุดพ่นนะครับ ต้องใช้ระบบยิงลมหรือมั้งปิดเปิดเนี่ย ใช้แบบนิวเมติก เหมือนรถเกี่ยวข้าวก็ใช้กันเนาะ <laughs> อันนี้ชุดแหวกข้าวครับ
มันหลบเนี่ยเนี่ย
ลบเนาะ
เออ
อันนี้เสร็จงานแล้วครับผมเก็บ เอา โชเฟอร์ว่าขึ้นได้ครับแล้วก็มาลุ้นกัน เอาตอนนี้ขึ้นแล้วครับ ฮึบ โอ้ ดีช่วยพยุงน้ำหนักไว้ด้วยครับผม อ้าว
ยังไง ยัง ฮะ
เอาเลยจะลงอีกบิ้งหนึ่งครับผม ไม่สูงนะ
รอรอมัน
อ่ะ
ขึ้นเลยมันอย่างนี้ เรา
<laughs>
เนี่ยอย่างเงี้ยมันมืออย่างเงี้ยมันจะหลุด ถ้าเรานั่งกับพื้นมันไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ จะลงอีกแปลงครับ อ้าว ไปแล้วครับทุกคน เริ่มทำงานต่อแล้วครับ โอเค เราได้ ขึ้นไปดูการทำงานของเจ้าเครื่องตัวนี้แล้วครับผม สุดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันที่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันไว้ด้วยครับผม อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับผมมา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ